การขับรถ เรื่อง ไฟสูง ต่ำ และไฟเลี้ยว EP 418 ตอนที่ 370 ไฟสูงต่ำ สำหรับไฟสูงให้เปิดไฟหน้าแล้วดันคันสวิตช์ออกจากตัว ตำแหน่งที่ 1 สำหรับไฟต่ำให้ดึงคันสวิตช์เข้าหาตัว ตำแหน่งที่ 2 ไฟแสดงสถานะไฟสูง ไฟสีน้ำเงินที่แผงหน้าปัด จะบอกให้ท่านทราบว่าเปิดไฟสูงอยู่ ไฟสูงกระพริบขอทาง ตำแหน่งที่ 3 ให้ดึงคันสวิตช์เข้าหาตัวหรือเมื่อปล่อยมือไฟสูงจะดับลง ไฟสูงกระพริบขอทางจะทำงานแม้เมื่อสวิตช์ไฟหน้าปิดอยู่ก็ตาม ไฟเลี้ยว การเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวให้ดึงคันสวิตช์ไฟหน้าและไฟเลี้ยวขึ้นหรือลงไปยังตำแหน่งที่ 1 สวิตช์สตาร์ทเครื่องยนต์ต้องอยู่ตำแหน่ง on คันสวิตช์จะเลื่อนกลับมาที่เดิมโดยอัตโนมัติหลังจากเลี้ยวรถ แต่ท่านอาจจะต้องดึงกลับมาเอง หลังจากที่ใช้เพื่อขอเปลี่ยนเส้นทางวิ่ง การให้สัญญาณขอเปลี่ยนช่องทางวิ่งให้เลื่อนคันสวิตช์ขึ้นหรือลงไปยังตำแหน่งที่ 2 แล้วคันดันค้างไว้ ถ้าไฟแสดงสถานะไฟเลี้ยวสีเขียว ที่แผงหน้าปัดกระพริบถี่ผิดปกติ แสดงว่าหลอดไฟเลี้ยวหน้าหรือหลังขาด